พาดพี่น้องครับวนาเสือเลยครับ นี่คือต้นอินทผลัมนะครับ ที่ปลูกในหมู่บ้านนะครับ เมื่อหลายปีก่อนยังต้นเล็ก ๆ นะครับพอกลับมาบ้านอีกทีหนึ่งต้นใหญ่มาก พร้อมกับโอ้ออกลูกเยอะมากเลยครับดกพาดเดี๋ยวไปดูเจ้าของเขาก่อน ว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับ กับสวนอินทผลัมกลายเป็นแหล่งที่ อ่าเป็นแหล่งของชุมชนที่หลายๆที่นั้นเขามาดูงาน แล้วก็มาเก็บผลผลิตที่นี่กัน อ๋อมีให้ชิมก่อนอ้าวมาถึงมาถึงสวนก็ต้องได้ชิมของสดๆโอ้มันเก็บจากต้นเนาะมันก็เลยยังไม่ยังมันยังไม่ลืมต้น สวัสดีครับผม
ค่ะ
ป้าดคือสวนใหญ่
ค่ะ
โตมโหฬารนะครับ
สวนยังเกาะของ
นี่
ค่ะ
สวนใหญ่น่ะ มันใหญ่ต้น
อิหยังก็เอื้อง
เออจำได้อยู่หูอยู่
ค่ะ
อืม
เอื้องค่ะ
อ่า อ่าพอตัว
ป้าไปขืนเถอะ
ฮะ
ฮะ
ไปคืนแม่เราก็ตัดมาให้ลูกหลานกินก่อนมา
เอาคือวางสั่น
เอา
มามามา
ไม่
มันสุกแล้วนะคะ ตรงนี้บันไดมันสุกแล้วบ่
สุกสุกตะทางพี่อามูนั่นบ่ทันสุกอืม
อืม
หูหนวกเด้แม่เอื้อง
อืม
อืม
เอ้ยผู้ผู้ผู้บ้านนี่นี่มันซ้ำนี่
ปาด
นี่มันซ้ำนี่มันบ่ทันเต็มที่หมู่หมู่นี่ขายได้อยู่อันสิ้นเดือน
เอา ปาด
เจ็ดมาได้ใส่เจ็ด
พวกหนึ่งพวกหนึ่งมันจากโลนี่ครับว่า
เจ็ดเจ็ดคือกันได้นั่น
พวกหนึ่งมันจากโลครับยามเวลาตัดมาช่างเบิ่งเนี่ย
นี่มาขึ้นมาแล้วมะ
บ่
ขึ้นไปเลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้รอเอื้องก่อน
นี่ นี่ขึ้นมานี่
ผมไม่เคยขึ้นนะ
ค่ะขึ้นเราขึ้นเราก็คอยดึงมาพี่มาพี่
ปีแล้ว ปลูกจักปีแล้วจ้ะ
ค่ะให้ขึ้นไปค่ะ
ปลูกจักปีแล้วปลูกจักปีแล้ว
อันนี้นะ ขาย ขายหกนี่ปีที่หก
โอ้
อืม
ปลูกแปดปี
บา
หมองนี่แปดปี
ดจักปีได้จักปีเป็นหมาก
สองปีคือมันได้ขายเนาะ
สวัสดีครับผม
อุ้ยคือเร็วแท้สวัสดีค่ะ
อืมอืมจ้า
มาทดสอบ
จ้าเลยบ่เคยเห็นเพิ่นเลยเลย
ครั้งแรกครับไม่เคยขึ้นต้นปาล์มต้น
อืม
อืม
เรียกต้นอะไรนะ
อืม
คนที่
อินทผลัม
เด้อคนที่แบบเพิ่นติดต่อกันดี
อัดแอดตุ้มอืม
บ้านนี้เด้ออืม
อ่า
แม่ยายตัดจังได
เอาเอาพวง
บอก
จ้า
ไหนครับ
บอกเขาเด้อเขาบ่เคยตัดได
ลาลาเดี๋ยวเด้อนายนาย
ครับ
ดึงคอยดึง คอยดึงถุงคืน
ดึงขึ้น
เออ แบบนั้นเลยลูก
ป
เออนั่นละเออ
ไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัด
าด
คอยดึงถุงคืน
ทั้งก้านมันบอกครับ
ดึงคืนอีกเอ
ไปโอ
อ นั่น เออนั่นนั่น
้ ป
ตัดอ่าพวกนี้สุกเยอะ
เออนั่นล่ะ
าด
แล้ว
แต่เวลาเขาเขาเปิดขายเขาก็เปิดเบิดมันก็งามเอื้อง
อ
มันก็งาม
ื
ตอนนี้เขาตัดทั้งพวงหรือ
มจ้ะ
ไปมาถ่ายรูปบ่นี่
ตัด
จ้ะ
นั่นแหละหมู่หมู่เพิ่นนี่ติดต่อกันประจำเลยพวก
ปา
ไอ้ตัดเอาก้านมันก็เลย
อืม
หาย
มันบ่ครับ
ผู้ปานผู้แก้ว
แม่นบ่
มีไงตัดจังไดบอกเขาแน่
อืม
ตัดตัดตัด
นอกจากไปเห็นเพิ่นอยู่บนหันบนนี้อีหยัง
ตัดเอาพวงเอาเอาตอมันเลยแม่นบ่
อืม
อืม
โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ปานธรรมดานี่ล่ะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเพื่อ
เออ ตัดเส้นมันไหมล่ะตัดเส้นมันมาให้หลานกินนะเออเอา
หืม
ตัดไปไหนตัด
เส้นเออตัดเป็นเส้นเลย
โอ้ตัดไม่เสร็จไม่ได้ตัดทั้ง
ตัดแค่เส้น
เออ เป็นเส้นบ่นั่นเส้นเส้น
ตอนี่บ่ โอ้
เออ
ไม่ตัดเป็นทลาย
ต้องให้เขา
ตัดน้อย
ตัดเป็น
ถ้าถ้าถ้าตัดอันนั้นต้องเอาเลื่อย
อืมห่วงบ่
อ๋
เออ
ก็
อ ถ้าตัดหมดคือต้องเอาเลื่อย
เออตัดมาให้ตัดมา
อันนี้ ตัด
ตัดมาให้ยายจิตกินเบิ่งแถวบ่
บางส่วน อู้ยคือหล่น
ดีเออ อันนี้บ่อันนี้
ไม่ไง
นี่แหละ
ไม่ไงขายจังใดนี่ เป็นโลนี่ไม่ไงขายจังใดขายเป็นโลนี่ขายจังใด
บอกน้ำเขาดูนะ เออจักสิเว้าวางใดดอกอีหล่าเอ้ย
อ๋อปกตินี่ขายจังใดนี่
ป้าบ่ฮู้เว้าเด้อ
อันนี้
เวลาเขามาเฮ็ดก็มีแต่เขาเว้าเอาเองเด้อ
อุ้ยโอ้
บ่ฮู้เว้า
ย
เอ้
ร่วงแล้ว
ย
หล่นมาแล้ว
เอ้ย
ร่วงหมดแล้ว
กินไปจิตจิตเก็บเอาจิตเอา
ตัดบ่เป็น
อืม
อือ
เขากำลังสุก
อืม
มันต้องมีคนหับดิ
อืมเอาเก็บเอาอืมขายบ่แพงคือบ้านละกาดอก
อืม
คือบ้านพี่น้องผัวเพิ่น
อืม
พี่น้องผัวเพิ่นขาย
เอาเอา
เอาผู้ใดสิหับมานี่พอพอมาหับเอาแน่
แพงแพง
เขาขายจังใดเฮ็ด
พอ
ฮะ
บุญวังหันเขาอั่น
โอเค
มีมาก
เออก็มีเขาขายร้อยห้าสิบ
อุ้ยอุ้ย
บ่ได้ทักเขาเลยเนี่ย
ใช่ไหม
เออ ผู้พรใจก็ขายร้อยห้าสิบคือเพิ่น
เราเก็บจากไหนเราเก็บเอาเท่าไหร่นะ
อืมอืม
เอาเอามาจากโล
พอแล้วว่างเอามากินมาชิม
ฮะ
เอาเอาซิม
ชิมก่อน
อืมกัน
ซิ
จะค่อย
อืม
มต้นแม่ซิมต้นนั้นเบิ่ง
ขึ้นไม่ก็ได้ เออ
ไม่คือกันอันนี้โหร่วงเสียดาย
ป้าบ่ฮู้เว้าเด้พากันเว้ากันเอาเองโลด
อ๋อหนูบ่รู้เด้เพราะว่าหนูบ่เคยได้
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมาคืนลงเอาถุงลงมาคืนก่อน
อันเนี่ย ไม่ถ้าว่าอันนี้มันอร่อยแล้วซื้อไปอุดรด้วยไง
ใช่ใช่เอาเอาพวงนี้ทั้งพวงนะคิดตามกิโล
เอาชิมดูก่อน อันนี้มันหวานยัง
มันมีหวานบ่หวานอยู่บ่
เอา
มันที่มันคือกันทุก
ไม่
อร่อยอยู่
ปีขายปีแรกมันก็ขายได้เงินหลายอยู่ล่ะปี
อืม อืม ปีนี้มันหลาย
อืม
ปี
ปีนี้
แป๊บเดียว
สองปีสามนี่เออพอแล้ว
ปีนี้มันออกหลาย
ปีนี้มันหลาย
ฮะ พอหลังจากนั้นมากอะ
แซวสะ
อืมแม่ยกพวงขึ้น แม่
เริ่มมีหลายแล้ว
สาม สี่โลสี่โลพัน
อืม อ
กิโลพัน
ื ม
อื้อหือ
อืม อันนี้ผู้พรชัยเขาขายก่อนเขาขายร้อยห้าสิบ
ไอ้ตัวนี้มันงอมมากอะ
เอาดีๆเด้อบ่ต้องแล่นลงมาเด้อ
อืมมันงอมอยู่อะบางอันมันงอมแล้ว
ใช่ มันเริ่มสุกแล้วไงก็คือมันมันได้ที่แล้วแหม
มันไม่ใช่ไม่ใช่ มันสุกเต็มที่เลยตัวนี้ตัวนี้
อืม อ่าสวยมากหล่นขนาดเก็บยังหล่นตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
เอาปันต้นนั่นก็ได้ต้นเรื่องแล้วก็เปิดผืนท้ายรูปน่ะต้นน่ะ
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
เออ ตัดเลยล่ะเออ ตัดมาอืมเออเอามากินเลย
อืมจ้ะ
เขานี่เปิดต้นให้เขากินไปแล้วก็เปิดต้นเขาถ่ายรูปก็ต้นนี่ล่ะ
งามคัก ครับ พุ่นน่ะป๊าด
อืมกายสองโลแล้วนี่แค่สองใช่ไหม
ถือไปกิโลหนึ่งแล้วนั่นน่ะ
นะอืมเออหกเจ็ดเซนตะกี้อัน
พอแล้วไป
ตะกี้กันเขามาซื้อกิโล
โอ้ยอันนี้มันสามโลแล้วเนี่ย
อืม
บอกเอาสองแต่ว่าพันธิแถมหนึ่งก็เลยต้องตัดมาสาม
อ๋อ อืมอืมจ้าจ้า
อื ม
อืม
โอ้โอ้ยงามอีหลีเหรอไม่คืองามแต่ว่า
อ้อสวย อืม เดี๋ยว
เอาเอาตัวเหนาเอา
ป๊
มันสุกแห้ง
อันนี้มันนั่นแหละมันสุก
าดสวย
เดี๋ยวนั่นไป
อืม
ไป
ไป
เอ้ย
เอา
อันอันแม่ใหญ่เพิ่นก็เทิง
จะได้ได้รวมๆเก็บกินหมด
ปลูกขายผู้ใดมาอยากซื้อก็มาจุดมาสวนนี่เด้อค่ะ
เก็บไว้
ซื้อสวนอิหยังค่ะแม่ใหญ่
น้ำมันก็เปิด เปิดเขาก็มาถ่ายรูป
อ่ะไป ซื้อสวนอิหยังค่ะ ซื้อสวน
ชื่อสวน มีชื่อไหม
แม่ใหญ่สวนเฮาซื้อสวนอิหยังแม่ใหญ่สวนเฮา
นี่ร่วมเป็นล่ะเพิ่งเป็นปี้นี้ค่ะ
โอ ย อ่ะชื่อสวนค่ะ ชื่อสวน
หาชื่อสวนเบญจพรอินทผลัมอืมเอื้องเอื้องมากิน
อยู่ ค่ะ อยู่ที่
แม่เอื้อง นี่มากินช่วง
เอามันสุกแล้วเอ้ยมันได้แล้วบ่
อันนี้ปีแรก
อ๋อขนาดปีแรก
ครั้งแรกนี่ค่ะ
ป๊าดหน่วยแหม่
ครั้งแรกนี่ มันยังไม่เต็มที่
ขนาดบ่เต็มที่ยังงามปานนี้
แต่ว่า อันจังเสีย
มันคนละพันธุ์บ่ล่ะหรือพันธุ์เดียวกันอ๋อ
พันเดียวกัน
แม่กิน
เอาซิมเบิง
ชิมให้เบิด
นี่เอาแต่หน่วยเดียว
เออ อันนี้ก็ดีเอาซิมเบิงอืม
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่า
อ่า
อ่า สวน สวนชื่อสวน
เบญจพร
อยู่ที่ค่ะ
อินทผลัม
บอกสถานที่เลยค่ะ
จ้ะ
บอกสถานที่เลยค่ะ
อ๋อ
เพิ่นสิได้มา
บ้านสกุด
ค่ะ
ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ อืม ปกติ
สวนอยู่หน้าโรงเรียนเลย
ค่ะสามารถมาเก็บอยู่ในสวนได้เลยแม่นบ่ค่ะอืม
ได้ชิมกินจนอิ่มค่อยซื้อ
โอ้ สุดยอดค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หน่วยดกขนาด
ชิมให้ชิม
ค่ะ
พาลูกหลานมาเต็มรถเลยมานี่ค่ะ
มาเก็บใหม่ๆอยู่สวนได้เลยค่ะ พี่น้องผู้ใดอยากได้ค่ะ
มากินเลย มาเลือกกินเลยขึ้นเก็บกินเลยต้นใดหวานตัด
อืมอืมโอ
เออว่าต้นนี้ว่ามากก็เอาต้นไม้
้ โอ้ค่ะ
จ้ะ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
จ้ะนั่นล่ะ
พี่น้องเมื่อกี้ขึ้นเก็บค่าต้นเลย
ขายราคาถือค่ะร้อยหาสิบไม่ใหญ่กรอบห้วานค่ะ
โอ หวานอีหลีค่ะ พี่น้องมาว่าซิมเบิ่งเมื่อกี้นี่หวานคักช่ำค่ะ
อืม ไม่ใหญ่ใหญ่จ้ะ
ค่ะนี่นี่เบิ่งพี่น้องดกคักแห้งปี